ก็โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับ GM ก็เพิ่งออกมาประกาศนะครับสำหรับตัวละครฟรีรอบ2นั่นเองนะครับก็คือได้รับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับเป็นกิจกรรมเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือตัวละครมีทุกตัวนะครับมีโคโลมี Alok มีสกายเลอร์มีเคอะไรที่ตัวละครที่ collab อะนะครับได้หมดทุกตัวนะครับตัวอื่นด้วยนะครับใครอยากได้ตัวไหนยังไม่มีตัวไหนเนี่ยนะครับพี่แนะนำเลยนะครับมาดูคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวจะได้เข้าใจในส่วนกิจกรรมนะครับว่าจะมาวันไหนนั่นเองนะครับผมมาแต่ก่อนอื่นเลยก็มีกิจกรรมนะครับสายฟรีนะครับใครที่ยังไม่ได้มาเก็บในส่วนภารกิจเนี่ยก็ต้องรีบมาเก็บนะครับตอนนี้ก็คือภารกิจที่3เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะภารกิจวิ่งนั่นเองนะเพื่อจะรับตั๋วสุ่ม EVO นั่นเองนะครับนี่นะครับก็คือสะสมให้ครบ 100% นะครับพอครบเนี่ยนะครับมันจะ refresh ทุก 4 โมงเช้าของทุกวันนั่นเองนะครับทีเนี้ยถ้าครบเราจะได้ของฟรีเป็นตั๋วนั่นเองส่วน ภารกิจสุดท้ายเพื่อจะรับ Airboard เนี่ยก็คือจะเปิดในวันที่ 14 นั่นเองนะครับนี่ 14 มีนาคมนะครับเวลา 4 โมงเช้าเป็นต้นไปนะเพื่อจะมีภารกิจให้เล่นนะครับผมส่วนความคืบหน้าในการเรียนเนี่ยนะครับเราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับนี่มันจะบอกเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้พี่ผ่านไปแล้ว2ภารกิจนะครับได้ 100% ก็คือรับของฟรีไปละนะครับเหลือ2ภารกิจก็คือภารกิจวิ่งแล้วก็ภารกิจยองเบานั่นเองนะครับนี่เพื่อจะรับ Airboard นะครับ Assassin's Creed ฟรีๆถาวรนั่นเองนะครับประมาณนี้ส่วนกิจกรรมอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็จะมีในส่วนทางด้านของร้านค้านะครับร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมนี่นะครับผมใครได้กี่เปอร์เซ็นต์อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับส่วนของพี่ได้ 81% โห ถือว่าเอาเรื่องนะครับแต่ว่าชุดพี่มีแล้วนะเพราะว่าพี่รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะก่อนหน้านี้นะครับทั้งในทั้งกระเป๋าแล้วก็ชุดตัวนี้นี่นะครับพี่รีวิวไปหมดแล้วนะครับก็คือเจมส์ส่งให้พี่มารีวิวนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้อีก6วันเท่านั้นนะครับที่จะปิดตัวลงนะครับรีบๆมาจัดกันนะครับพี่บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับผมเนี่ยนะครับแล้วก็ในส่วนกระเป๋าเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะนี่กระเป๋ายังสวยนะครับแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นเล่นเนี่ยเวลาวิ่งเนี่ยมันจะบังหรือเปล่าเวลาวิ่งอ่ะมันจะบังแบบมุมมองเราการเล่นหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับส่วนพี่เนี่ยก็ถือว่า มันก็ปิดมุมอยู่นะครับเล่นยากนิดนึงนะครับแต่เอาไว้สะสมไว้ก็ถือว่าดีนะครับผมสะสมไว้เพราะว่ากิจกรรมนี้นะเจมก็บอกว่าของแรทุกชิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น skin ปืนนะครับส่วน ทางด้านของ โทเค็นนะครับโทเค็นยังไงผึกทับทิมนะครับตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาดึงคืนหรือยังนะครับผมผึกทับทิมสีแดงเนี่ยนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาดึง skin ปืนคืนหรือยังดึงชุดคืนหรือยังนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับส่วนตอนนี้เนี่ยก็คือหาย bug แล้วแหละนะครับเปลี่ยนโทเค็นเป็นโทเค็นมีดกากบาทเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่พลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับนี่เลยนะครับสำหรับ ตู้สุ่ม EVO skin ปืนลูกซองยาวนั่นเอง M1014 นะครับลูกซอง EVO กระบอกนี้เลยนะครับมีสีสีด้วยกันนะครับสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีเทานะครับค่า stat ก็แตกต่างกันออกไปนะครับส่วนสีส้มเนี่ยก็คือจะแรงสุดนะครับอัตราการยิงบวก2ความเร็ว reload นะครับผมบวก1 magazine -1นั่นเองนะครับถือว่าสุดเลยทีเดียวนะครับมีเอฟเฟกต์ไฟด้วยนี่ประมาณนี้นะครับส่วนสีอื่นก็มีเหมือนกันแต่ว่า ไม่สวยนะไม่สวยเท่าสีส้มนะพี่ว่านะครับสีส้มเอฟเฟกต์เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเวลาถือประมาณนี้นี่ถือกล้ามทองเนี่ยโคตรเข้ากันเลยนะครับพี่ก็เอาไว้ก่อนเพราะว่าลูกซองยาวพี่มีตัวนี้แล้วไงพี่เลยไม่อยากได้นะครับผมพี่มีเนี่ยลูกซองยาวอัปเกรดตัวเนี้ยนี่นะครับลูกซองพญานาคเนี่ย <laughs> นะครับผมพี่ก็เลยแบบอ่ะใช้กระบอกนี้ดีกว่านะครับก็คืออันเนี้ยค่า stat มันเท่าไหร่วะแล้วพี่ดูก่อน ค่า stat มัน damage บวก1นะครับอัตราการยิงบวก2นะครับความเร็ว reload -1นั่นเองนะก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับ ลูกซองนะครับลูกซองยาวอัปเกรดนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับตัวละครฟรีที่ GM ประกาศเนี่ยนะครับประกาศยังไงนะครับผมอยู่ในส่วนกิจกรรมอะไรนะครับมาเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูนะครับผมนี่นะครับพี่ก็นำรูปนี้มาจากเพจ Garena Free Fire Thailand เลยนะครับก็ GM เขาบอกว่านะครับรับตัวละครในฝันได้ฟรีๆนะครับเนี่ยก็จะมีตัวละคร A124 มีอะไรกันมีพวกโคโน่นะครับผมพวกโจต้าพวกยังไงอะเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับถ้าโคโน่มาแบบนี้ยังไงตัวละครที่ collab ทุกตัวยังไงก็ต้องมาแบบเดิมแน่นอนนะครับผมนะก็จะเป็นระบบนะครับตัวละครมาใหม่นะครับย้ำว่าเป็นระบบตัวละครมาใหม่นะครับผมนี่นะครับตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ26 มีนาคมเป็นต้นไปนี่เลยนะครับก็จะมีตัวละครโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดก็จะมากล่องแบบเดิมเลยนะครับฟรีบัตรทดสอบนะครับผมผู้รอดชีวิต รอบนี้เป็นบัตรนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นบัตรแบบไหนนะครับนี่นะครับมีกล่องแบบนี้มาด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนที่2นะครับนี่ส่วนที่2ในแบนเนอร์ฝั่งขวามือก็จะเป็น1นะครับกล่องทดสอบนะครับผู้รอดชีวิตแล้วก็2นะครับใช้นะครับชิ้นส่วนความทรงจำสีทองเนี่ยนะครับเพื่ออัปเกรดนะครับเพื่ออัพเลเวลตัวละครนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับย้ำว่ารอบที่2มาวันที่ 26 มีนาที่จะถึงนี้นะครับเตรียมตัวกันไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวอีกทีหนึ่งละกันนะครับสำหรับวันที่ 26 มีนาคมนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับก็จะมีอัปเกรดตัวละครนะครับและคู่หูง่ายขึ้นนะครับนี่เลยนะครับใช้อาหารหรือเพชรก็ได้นะครับหรือเหรียญโกใช้ก็ได้นะครับผมนี่ตามรูปนี้เลยเห็นปะนะครับใช้เป็นเหรียญโกนะครับเพื่อจะยังไงซื้อนะครับชิ้นส่วนมาชิ้นส่วนทองเนี่ยนะครับได้เหมือนกันหรือว่าจะใช้เพชรก็ได้นะครับ10เพชรหรือว่า เราจะซื้อในส่วนอาหารคู่หูเนี่ยนะครับอาหารคู่หูของเราเนี่ยนะครับใช้เป็นเหรียญโกหรือว่าจะใช้เป็นเพชรก็ได้นั่นเองนะครับได้ทั้ง2อย่างนะครับถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่มีเพชรเยอะหรือว่าคนที่มีเหรียญโกเยอะๆเนี่ยเราใช้อันไหนก็ได้นะเพราะว่ามันได้ทั้ง2อย่างเลยในส่วนต่อไปนี้ที่อัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับประมาณนี้ที่อัปเดตเข้ามาคร่าวๆนะทีเนี้ยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกล่องนี้ว่ามันเป็นยังไงนะครับพี่ก็มีรหัสไก่อยู่นะครับรหัสไก่ที่ยังไม่กดรับนี่เลยนะครับผมพอกดรับเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นกล่องแบบนี้แล้วก็กดเปิดไปเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับมันจะมีตัวละครทั้งหมดนี้เลยนะครับนี่นะครับฟรีๆเลยนะครับตัวละครทั้งหมดนี้ฟรีๆเลยนะครับมันจะมาให้เลือกแบบนี้แหละให้เราติ๊กเอานะครับเนี่ยเราจะเอาตัวไหนก็ติ๊กเอาสมมติพี่เอา Alok พี่ก็ติ๊ก Alok นะครับผมเนี่ยนะครับหรือว่าใครจะเอาโจต้านะครับชอบตัวไหนก็เลือกเอาเลยหรือว่าใครจะเอาเคนะครับใครจะเอาโคโน่นะครับก็สามารถเลือกเอาได้เลยนะครับจากนั้นก็กดเลือกมันก็จะกดรับให้เลยนะครับชื่อกล่องก็จะเป็นกล่องสารพัดนึกนั่นเองนะครับกล่องสารพัดนึกก็จะมีรูปร่างแบบนี้แหละนะครับเนี่ยเห็นไหมสีม่วงๆนะครับแล้วก็จะมีมือจับตรงกลางมือจับเหมือนสุ่มอะไรสักอย่างนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตัวละครฟรีๆนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาในส่วนวันที่ 26 มีนาคมก็คือจะแจกรอบ2ในสำหรับตัวละครฟรียกเซิร์ฟเลยครับตัวละครส่วนตัวละครฟรีๆถาวรทุกตัวเนี่ยจะอัปเดตเข้ามา patch หน้านะครับที่พี่รีวิวในส่วน TikTok นั่นเองนะครับมาแน่นอน 100% รอกันได้เลยนะครับในส่วน OB ที่ 33 นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้ากันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกับคำว่าสวัสดีครับ